สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับตัวแทนจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนร่วมตรวจสอบโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นตั้งโรงงานบรรจุก๊าซหุงต้มโดยไม่ได้เป็นบริษัทตัวแทนค้าต่างของบริษัทปตท.แต่ได้ใช้โลโก้ปลอมและทำมอก.ปลอมสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ1บก.ปอส.ได้รับเรื่องร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายจากตัวแทนผู้รับมอบอำนาจช่วงจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ว่าตรวจพบบริษัทแห่งนี้ตั้งขึ้นมารวมถึงได้ตั้งโรงงานบรรจุก๊าซในพื้นที่ตำบลตะโนดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมารวม2จุดพบมีการนำหีบห่อหรือภาชนะที่แสดงเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายรับรองหรือเครื่องหมายร่วมของบุคคลอื่น ที่จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักรมาใช้สำหรับสินค้าของตนเองหรือของบุคคลอื่นเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นสินค้าของเจ้าของเครื่องหมายการค้าหรือเครื่องหมายหรือเชื่อว่าเป็นสินค้าที่ได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายรับรอง ต่อมาตำรวจกองกำกับการ1บก.ปอส.ร่วมกับตำรวจกองกำกับการ2บก.ปคบ.และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ3กองบังคับการกองปราบปรามได้ขออนุมัติหมายค้นศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางรวม3หมายค้นเข้าตรวจค้นบริษัทและโรงบรรจุก๊าซหุงต้มในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมา ผลการตรวจค้นโรงบรรจุก๊าซปิโตรเลียมเหลวหจก.ททงพื้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตรวจค้นพบถังบรรจุก๊าซทำด้วยโลหะที่ปลอมเครื่องหมายการค้าของปตท. 42 ถัง ถังบรรจุก๊าซทำด้วยโลหะที่ปลอมเครื่องหมายมอก. 47 ถัง ถังบรรจุก๊าซทำด้วยโลหะเครื่องหมายการค้าปตท. 630 ถัง โกดังด้านหลังโรงบรรจุก๊าซปิโตรเลียมเหลวหจก.ททงพื้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตรวจพบเครื่องจักรอุปกรณ์ที่น่าเชื่อว่าใช้ในการผลิตถังก๊าซหุงต้ม38รายการ 8,375 ชิ้น ระหว่างการตรวจค้นเจ้าหน้าที่สอบถามนางสาววิภาดาแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานที่บริษัทจุดค้นที่1โดยหจก.ดังกล่าวเป็นตัวแทนค้าต่างของบริษัทแก๊สอื่นแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนค้าต่างของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนแต่อย่างใดพื้นที่ในบริษัทดังกล่าวมีการลักลอบนำถังก๊าซเครื่องหมายการค้าปตท.มาบรรจุและเก็บไว้ในเขตโรงบรรจุก๊าซจริง และโรงผลิตจุดถังค้นที่2เป็นโรงงานกับเจ้าของเดียวกับหจก.ททง ซึ่งนางสาววิภาดาไม่ทราบรายละเอียดของการผลิตใดๆและไม่สามารถนำเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องมาแสดงต่อตำรวจได้ตำรวจจึงทำการอายัดเครื่องจักรและอุปกรณ์ผลิตถังแก๊สทั้งหมดไว้ณที่เกิดเหตุตามบันทึกตรวจยึดอายัดโรงบรรจุก๊าซปิโตรเลียมเหลวหจก.ททงพื้นที่เขตตำบลตะโนดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาตรวจค้นพบถังบรรจุก๊าซทำด้วยโลหะที่ปลอมเครื่องหมายการค้าปตท. 3 ถังถังบรรจุก๊าซทำด้วยโลหะ เครื่องหมายการค้าของปตท.หมดอายุจำนวน311ถังถังบรรจุก๊าซทำด้วยโลหะเครื่องหมายการค้าปตท. 550 ถัง เจ้าหน้าที่สอบถามนายพัฒนาแจ้งว่าทำหน้าที่เป็นลูกจ้างสถานที่ดังกล่าวเป็นตัวแทนค้าต่างของบริษัทแก๊สอื่นแต่ไม่ได้เป็นตัวแทนค้าต่างของปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนแต่อย่างใด สถานที่ดังกล่าวมีการลักลอบนำถังก๊าซเครื่องหมายการค้าปตท.มาบรรจุและเก็บไว้ในเขตโรงบรรจุก๊าซจริงตามผลการตรวจค้น สรุปผลการตรวจค้นพบของกลางที่ตรวจยึดได้ทั้ง 3 จุดเป็นถังก๊าซหุงต้มที่ไม่ได้รับรองมาตรฐานหมดอายุไม่ผ่านการตรวจสภาพรวม 1,538 ถังและถังปลอมเครื่องหมายการค้าปตท. 45 ถังเป็นอุปกรณ์เครื่องจักรหลายรายการมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้น 4.2 ล้านบาทจึงได้ตรวจยึดและอายัดส่งพนักงานสอบสวนบก.ปอส.เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้หากพบว่าบริษัทนิติบุคคลหรือบุคคลดังกล่าวกระทำความผิดจริงจะเป็นความผิดตามกฎหมายพรบเครื่องหมายการค้าพ.ศ. 2534 มาตรา 108 มาตรา 109 พรบควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงพ.ศ. 2542 พรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมาตรา 31 มาตรา 16 มาตรา 20 พรบคุ้มครองผู้บริโภคมาตรา 47 โดยหลังจากการตรวจค้นตำรวจสอบสวนกลางและผู้แทนจากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ได้ร่วมกันลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ร้านค้าปลีกก๊าซหุงต้มและประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นรวม 3 จุดและพื้นที่นครราชสีมารวม 4 จุดเพื่อเตือนภัยประชาชนให้ใช้ถังก๊าซหุงต้มที่ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค